อยากได้เงินเดือนเพิ่มให้ทำแบบนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากได้เงินเพิ่มรวมถึงตัวผมด้วยไม่แปลกไม่ผิดเรามีสิทธิ์แต่ว่ารูปแบบของการที่เราจะได้เพิ่มมันจะต้องมีการวางแผนครับอันดับแรกนะครับเราจะต้องรู้ก่อนว่าโครงสร้างองค์กรเนี่ยมันมีตำแหน่งงานอะไรบ้างแล้วองค์กรเนี่ยจ่ายเงินเดือนที่เรทไหนต่อตำแหน่งยกตัวอย่างเช่นระดับเจ้าหน้าที่จ่ายเท่านี้ระดับหัวหน้างานจ่ายเท่านี้ยกตัวอย่างหัวหน้างาน สองหมื่น ผู้ช่วยผู้จัดการ สามหมื่น ผู้จัดการ ห้าหมื่น แล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าการที่เราจะได้ดำรงตำแหน่งนั้นคุณสมบัติของเราคือแบบไหนเช่นวันนี้เราเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่เราจะไปเป็นหัวหน้างานได้ด้วยคุณสมบัติอะไรระยะเวลาเท่าไหร่และความสามารถแบบไหนการที่เราจะได้ขึ้นไปเป็นผู้จัดการความสามารถของเราระยะเวลาของเราชั่วโมงบินของเราต้องเป็นแบบไหนเสร็จแล้วเราก็ต้องวางแผนเลยครับว่าเราจะต้องมีความสามารถแบบไหนในตำแหน่งงานนั้นๆอันนี้เป็นพื้นฐานที่เราต้องรู้ก่อนในกรณีที่เราอยากเลื่อนตำแหน่งในบริษัทเดิมเราจะต้องมีการกล้านำเสนอตัวเองแล้วก็คอมมิตหรือตกลงกับบริษัทเลยว่าอ่าถ้าเป็นผมเนี้ยผมจะบอกเลยว่าผมอยากเป็นหัวหน้างานผมจะทำผลลัพธ์ให้ได้ตามนี้ถ้าผมทำได้ผมขอตำแหน่งหัวหน้าแผนกแล้วขอเงินเดือนหัวหน้าแผนกถ้าบริษัท say yes ทำไม่ได้ครับแต่ถ้าบริษัทบอกว่าไม่ได้เราสามารถพิจารณาหาบริษัทใหม่ได้นะเพราะทุกบริษัทต้องการคนมีความสามารถหรือเราทำไปถึงจุดหนึ่งในตำแหน่งงานที่เราอยากไปเช่นเราอยากเป็นผู้จัดการแต่ในบริษัทเดิมของเราเนี่ยตันละคือไม่สามารถเปลี่ยนผู้จัดการได้เพราะมันมีผู้จัดการครบอยู่แล้วทุกฝ่ายงานนะครับเราก็จะต้องวางแผนแล้วว่าเราจะไปเป็นผู้จัดการที่บริษัทไหน